ไอ้สัตว์ ตรงนี้มีคน
ตรงไหนอะ
ไฮไลท์กู บ้านหมาบนเขา
บ้านมาบนเขาโอเค ไม่เห็น
mark สี่ mark สี่
คือ ไม่เห็นตัวไป
เออโอเค
โดนโดนหนึ่งนัด
ไอสัตว์แล้วโดนได้ไงไม่เห็นตัว ไม่เห็นตัวแล้วมึงยิงโดนได้ไงไอ้เหี้ย โอ้ย ไม่เห็นตัวแต่ยิงตัวแตกกันเปี้ยไอสัตว์
นะ
โอ้ยเอ้ยควันบัง
หลังวิ่งหลังวิ่งหลังวิ่ง
ป่านตามมาป่านตามมาเลยหลังเราน่าจะเคลียร์แล้ว
โอ้ยนาว
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ สองตัว น็อกตัวนึง
นาว โอเคโอเคมึงยิงให้เสร็จก่อน
กูเคลียร์ได้หลังอะ
เดี๋ยวตรงเนี้ยมึงค้ำ คนหาที่อยู่เลย
ตายหมดตายหมดตายหมดหลังหมดตายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเห็นกูอีก
ปานไม่ต้องสูงปานไม่ต้องขึ้นสูงปานไม่ต้องขึ้นสูง
ไม่กูลง
ดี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 ดาวตัวนึงโอเคโอเคเหลือ
ตัวไหนดาว
ไอตัวมาสามอ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายสุดดาว น็อกตัวนั้นน็อกตัวนึงกูปั๊มยา
โอเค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 
น็อกอีกตัวนึงเหลือสอง
โอเคโอเคโอเคคนมึงขึ้นได้ขึ้นอย่าสูง
น็อกสองน็อกสองแล้ว ปานคำได้ปะ
ไอ้เหี้ยหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้าปาล์มถอยปาล์มถอยปาล์มถอยเลย
นอกวงเลยเพื่อน
กูต้องวิ่งทางไอ้นาว
วิ่งก่อน
นาวเสียงอะไรอะนาว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวไอ้ปาล์มเร็วเจ็บแล้วตัวนั้นอะ
ไหนข้างหน้าเหรอ
ยศตัวขาวตัวขาวหน้ากูใกล้กูอะใกล้กูสุดอะ เร็วด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนะหน้ามึงใต้ตีนมึงใต้ตีนมึง
ได้
สวย
จบ
เรียบร้อย
เด็กเหี้ยไปซ้ำศพเขา
ยิงแม่ง
โว้ยเอ
ยิงเพื่อนกูเหร้อ
ย
นี่กูยิงดาวก็ฆ่า
สวยแล้ว
ลากสองตัว
ค้ำเมื่อกี้สวยแล้ว
แม่งฆ่าศูนย์นี่อะ
<laughs> ไอ้เหี้ยคนขำสงสารชิบหายเลย